กล้วยคือชื่อฉัน ลดความดันได้ รักษาลำไส้ กระตุ้นสมอง กล้วยมีเส้นใย กินได้ถ่ายคล่อง อาการเสียท้อง จะขาดหายไป วันนี้นะคะอ่าเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อ กล้วยที่ชอบค่ะ ไหนเด็กๆลองบอกครูง้อสิคะ เด็กๆชอบกล้วยอะไรกันคะ อะไรนะคะ กล้วยหอมเหรอคะ โอ้โห ตรงใจกับคุณครูเงาะเลยค่ะ ครูเงาะก็ชอบกล้วยหอมเหมือนกันค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า กล้วยหอมนั้นมีกี่ชนิดคะ มีใครรู้บ้างคะ ไม่รู้ละสิ ถ้าไม่รู้นะคะ มาค่ะมาค่ะ คุณครูเงาะจะพาเด็กๆ ไปรู้จัก ชนิดของกล้วยหอมค่ะ ไปคุณครูเงาะจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นเป็นสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยหอมชนิดนี้มีชื่อว่ากล้วยหอมเขียวค่ะ เห็นไหมคะ ดูผิวสิคะ ยังเขียวเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเนี่ยสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สุกแล้วก็จะนิ่มค่ะ จะแตกต่างจากกล้วยหอมทองค่ะ ชนิดนี้มีชื่อว่ากล้วยหอมทอง เวลาสุกจะมีสีอะไรคะเด็กๆ จะมีสีเหลืองเหมือนทองเลยเห็นไหมคะ หอมทองเวลาสุกมีสีเหลืองใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาดิบมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวใช่แล้วค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบลักษณะภายนอกของกล้วยกันนะคะ ระหว่างกล้วยดิบและกล้วยสุกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูลักษณะภายนอกก่อนเลยนะคะของกล้วยดิบค่ะ นี่ค่ะ นี่คือกล้วยดิบนะคะ เด็กๆดูสิคะ ลักษณะภายนอกเด็กๆดูสีสิคะ จะมีสีอะไรคะถ้ากล้วยดิบ สีอะไรคะเด็กๆ ได้ยินเสียงแว่วๆ สีเขียวอ่าใช่แล้วค่ะ สีเขียวนะคะ แล้วถ้ากล้วยสุกล่ะคะเด็กๆ ลักษณะภายนอกจะมีสีอะไรคะอ่าดูอย่างอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะความแตกต่าง ภายนอกกล้วยหอมดิบจะมีสีเขียว ส่วนกล้วยหอมสุกจะมีสีเหลืองใช่ไหมนะคะ ถ้าเด็กๆใช้มือรูปนะคะ นี่ค่ะ กล้วยดิบก็จะมีผิว ผิวเรียบนะคะ กล้วยสุกล่ะคะลองมือรูปดูค่ะอ๋อ อย่างนี้เราเรียกว่าเรียบนะคะ เพราะไม่มีการสะดุดเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามาสังเกตลักษณะของกลิ่นกันค่ะ นี่คือกล้วยหอมดิบ มีกลิ่นนะคะแต่มีนิดเดียวค่ะเด็กๆส่วนกล้วยหอมที่สุกแล้วนะคะ อืมมีกลิ่นกลิ่นแรงกว่ากล้วยหอมดิบค่ะเด็กๆถ้าสุกแล้วนะคะ กล้วยกล้วยดิบอืมเป็นไงคะเด็กๆดูดูหน้าคุณว่า อย่างนี้เราเรียกว่าแข็งค่ะส่วนกล้วยสุกนะคะเด็กๆอู้ยเป็นไงคะครูเงาะบีบเป็นไงคะเด็กๆดูสิคะอย่างนี้เราเรียกว่านิ่มนะคะเด็กๆนี่ค่ะนิ่มค่ะส่วนกล้วยดิบ แข็งนะคะบีบยังไงก็ไม่ยุบลงไปเลยค่ะ ลักษณะภายนอกของกล้วยดิบนะคะเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะกล้วยใบนี้คุณครูง้อนำไปล้างแล้วนะคะลองกัดดูนะคะ อืมเด็กๆคะอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าฝาดค่ะเพราะเนื่องจากว่ามันยังดิบอยู่ยังไงล่ะคะเด็กๆฝาดค่ะภายนอกนะคะ ส่วนกล้วยสุก อืมไม่ฝาดค่ะเด็กๆเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเอาละค่ะยังจำได้ไหมเรามาทบทวนกันโดยการเขียนลงบนชาร์ตนะคะสังเกตลักษณะภายนอกเมื่อกี้นี้เราสังเกตลักษณะภายนอกของกล้วยดิบมีสีอะไรคะเด็กๆอะไรนะคะสีเขียวเก่งมากค่ะคุณครูง้อค่ะลักษณะภายนอกของกล้วยสุกมีสีอะไรคะใครจำได้ใครจำได้สีอะไรคะสีเหลืองเก่งมากเลยค่ะนี่ค่ะค่ะต่อไปผิวเมื่อกี้นี้ เด็กๆได้ลองนำกล้วยที่บ้านมาสัมผัสเอามือลูบไหมคะผิวเป็นยังไงคะอะไรนะคะผิวอ่าได้ยินเสียงแว่วๆมีคนบอกว่าผิวเรียบ กล้วยดิบก็มีผิวเรียบค่ะเพราะว่าเอามือไปสัมผัสนะคะไม่มีอะไรสะดุดเลยเอ๊ะแล้วกล้วยสุกล่ะคะเด็กๆสัมผัสแล้วเป็นอย่างไรคะอะไรนะคะ อ่า เรียบเหมือนกันเหรอคะ ต่อไปค่ะกลิ่นล่ะคะเด็กๆเมื่อกี้นี้เด็กๆได้ ดมกลิ่นไปแล้วกล้วยดิบมีกลิ่นเป็นไงคะมีกลิ่นนิดหน่อยใช่ไหมคะอ่าคุณหมอเขียนแบบนี้นะตามที่เด็กๆพูดนะคะมีกลิ่นนิดหน่อย เอาละค่ะต่อไป กล้วยสุกล่ะคะเด็กๆกล้วยสุกมีกลิ่นเป็นยังไงคะกลิ่น กลิ่นกลิ่นแรงกว่าใช่ไหมคะเขาเรียกว่ากลิ่นฉุนค่ะสัมผัสกล้วยดิบนะคะก็จะแข็งนะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าแข็งค่ะเห็นไหมส่วนกล้วยสุกล่ะคะ เป็นยังไงคะบีบแล้วเป็นยังไง เนื้อยุบลงไปเลยอย่างนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะนิ่มเก่งมากค่ะใช่ค่ะรสชาติล่ะคะกล้วยดิบเป็นยังไงคะเด็กๆเมื่อกี้นี้คุณครูง้อกัดอะไรนะคะ ฝาดเหรอคะ อ้าวกล้วยดิบจะมีรสฝาดเอ๊ะแล้วกล้วยสุกล่ะคะ ไม่ฝาดเหรอคะอ้าวไม่ฝาดเอาละค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาสังเกตลักษณะภายในของกล้วยหอมกันค่ะเด็กๆไปค่ะต่อไปเรามาสังเกตลักษณะภายในของกล้วยดิบกันค่ะมาดูเลยค่ะเด็กๆอุ้ยเป็นไงคะกว่าคุณง้อจะแกะได้ อืมออกมาแล้วค่ะเด็กๆโอ้โหดูสิคะภายในเป็นไงคะ แข็งมากเลยดูเปลือกนะคะคุณครูง้อคะเป็นสีอะไรคะเด็กๆอ๋อเป็นสีขาวเลยเห็นไหมคะเนี่ยสีขาวค่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าสีขาวนะคะเห็นไหมคะ ผิวล่ะคะอ๋อต่อไปเรามาสังเกตผิวค่ะเป็นยังไงคะเรียบไหมคะข้างในนี้ ไม่เรียบเลยนะคะเห็นไหมคะกล้วยดิบจะไม่เรียบเลยค่ะแล้วเรามาดูกล้วยสุกสิคะผิวเป็นยังไงคะ เรียบไหมคะ อย่างนี้เราเรียกว่าไม่เรียบนะคะหรือเรียกว่าขรุขระนะคะนี่ค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆเอานิ้วลูบนะคะเด็กๆจะมีความรู้สึกมันเป็นคลื่นๆเลยนะคะเด็กๆอย่างนี้เราเรียกว่าขรุขระนะคะเด็กๆ เด็กๆคะมีกลิ่น หอมฉุนเลยค่ะนี่คือกล้วยสุกนะคะแต่กล้วยดิบค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดม อืมมีกลิ่นค่ะมีกลิ่นนิดๆคือกลิ่นกลิ่นของกล้วยดิบอะค่ะเด็กๆเนื้อภายในของกล้วยดิบนั้นเป็นยังไงอืมเด็กๆขานี่ถ้าเด็กๆลองเอานิ้วกดลงไปนะคะอย่างนี้เราเรียกว่าแข็งค่ะยังแข็งอยู่เลยนะคะเนี่ย นิ่มก็นิ่มนิดๆค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมยุบไปนิดนึงเองส่วนกล้วยสุกอ่าเด็กๆดูนะคะลองเอานิ้วสัมผัสอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆดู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 นี่ค่ะเป็นไงคะยุบลงไปเลยอย่างนี้เราเรียกว่านิ่มนะคะลักษณะภายในเมื่อเรานำนิ้วกดลงไปเนี่ยจะบุ๋มลงไปเลย อย่างนี้เรียกว่านิ่มค่ะส่วนอันนี้อ่าอ่าอ่าดูค่ะอืมครูง้อกดยังไงก็ไม่ยุบลงไปเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะอย่างนี้เราเรียกว่าแข็งค่ะเรามาชิมรสชาติกันนะคะกล้วยสุกแฮ่ครูเงาะทานลองทานกล้วยสุกนะคะ อือหือ อย่างนี้เราเรียกว่าหวานค่ะเด็กๆรสหวานค่ะอืมไปกล้วยดิบค่ะ อืมเด็กๆคะอย่างนี้เราเรียกว่า ฝาดค่ะกล้วยดิบจะมีรสฝาดนะคะข้างในเนี่ยจำได้ไหมเมื่อกี้นี้เราสังเกตลักษณะภายในกันไปของกล้วยหอมอ่า ลักษณะภายในสีนะคะสีของกล้วยดิบเป็นยังไงคะสีอะไรคะเด็กๆสี สีขาวเหรอคะกล้วยสุกล่ะคะกล้วยสุกมีสีอะไรคะเด็กๆข้างในสีเหลืองนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปค่ะผิวล่ะคะ ผิวของกล้วยภายในยังจำได้ไหมเมื่อกี้ที่คุณครูเงาะเอานิ้วรูปๆเด็กๆคิดว่าเป็นยังไงคะเรียบหรือขรุขระคะ อะไรนะคะ ขรุขระเหรอคะอ่าแล้วกล้วยสุกล่ะคะเด็กๆอะไรนะคะ ขรุขระเหมือนกันใช่ไหมคะต่อไปกลิ่นนะคะเด็กๆกล้วยดิบมีกลิ่นยังไงคะภายใน อะไรนะคะ กลิ่น มีกลิ่นนิดๆใช่ไหมคะกลิ่นกล้วยดิบใช่ไหมคะกล้วย สุกนะคะเด็กๆมีกลิ่น มีกลิ่นฉุนนะคะ ลักษณะภายในเมื่อกี้นี้เราลองเอานิ้วกดลงไปที่กล้วยดิบเป็นยังไงคะ อะไรนะคะ แข็งอ่าแข็งนี่ค่ะแล้วแข็งค่ะคือกดลงไปแล้วไม่ยุบลงไปใช่ไหมคะเราเรียกว่าแข็งต่อไปกล้วยสุกแล้วคะเด็กๆนะคะนิ่มเก่งมากค่ะอ่ากล้วยดิบมีรสอะไรคะ อะไรนะคะ ฝาดกล้วยสุกนะคะมีรส อะไรคะ หวาน เอาละค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเอ๊ะพรุ่งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรโปรดติดตามในเรื่องของกล้วยต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเงาะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ